ฮะ โอ้ ไม่ มาแก้ไข2ตัวหน่อย นั่นไงเทียบคัดแล้วเนี่ย 58 กับ 48เนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้จะมาแก้ไขหน่อย นั่นไง ไม่รู้นี่งวดนี้นะไม่รู้ว่า3ล่างหรือ3บนหรือว่า5ล่าง5บน ไม่งั้นก็7ล่าง7บนไม่งั้นก็ไม่รู้ ไม่งั้นก็0ล่าง0บนหรอกงวดนี้3ตัวเนี่ย นั่นไง ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าวันก็ มาแก้ไข2ตัวล่างชุดเน้นนะคะป้าวันมาแก้ไข2ตัวล่างชุดเน้นนะคะ ซึ่งป้าวันจะมาแก้ไข2ชุดนี้นะคะ2ชุดนี้นะคะ2ชุดนี้ค่ะ ซึ่งป้าวันก็จะแก้ไข ให้เป็น05ค่ะ แล้วก็1015ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆความเป็นไปได้นะคะความเป็นไปได้ค่ะ นี่ค่ะนี่นะคะ ความเป็นไปได้อันนี้คือป้าวัน มาแก้ไขนะคะแก้ไขค่ะแก้ไขค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆแคปนะคะป้าวันมาแก้ไขนะคะด่วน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 ค่ะด่วนค่ะ ป้าวันมาแก้ไขค่ะ ซึ่งตัวนี้เราไม่เอาค่ะ นะคะตัวนี้เราไม่เอาค่ะ เราจะมาเอาตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะป้าวันแก้ไขแล้วนะคะอันนี้ป้าวันกากบาททิ้งแล้ว นะคะ ป้าวันมาแก้ไขค่ะป้าวันมาแก้ไขค่ะ เอาค่ะเพื่อนๆแคปค่ะแคปค่ะ โอเคนะคะ ป้าวันก็มาทำคลิปสั้นๆให้อะเนาะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยป้าวันเช็คดูแล้วเนี่ย คือความเป็นไปได้ของเขาเนี่ยมันไม่น่าจะ84 85เนี่ยมันไม่น่าจะมาเนาะ ถ้า8เนี่ยถ้ามาก็คงจะขึ้นบน ความเป็นไปได้นะคะ โอเคนะคะเอาเพื่อนๆแคปค่ะ ซึ่งอันนี้ป้าวันก็ฆ่าทิ้งไปแล้วเนาะ ฆ่าทิ้งค่ะไม่เอาค่ะชุดนี้ ป้าวันเปลี่ยนมาใช้ป้าวันเปลี่ยนมาใช้0515นะคะ0515นะคะป้าวันเปลี่ยนมาเป็น0515นะคะ ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ